ฮัลโหล วันนี้แอนมีโปรโมชั่นสุดคุ้มมาบอกนะคะ โลชั่นม่อนๆจากปกติ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตอนรับวันวาเลนไทน์เหลือเพียงขวดละ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น บอกเลยว่าคุ้มมาก ซื้อ สอง ขวดจ่ายเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท คุ้ม ซื้อ สาม ขวดจ่ายแค่ สองพันห้าร้อย บาท คุ้มที่สุด พูดเลย โปรโมชั่นเป็นเซ็ตก็มีนะคะ เซ็ตละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น โคตรคุ้มใช้คู่กันยิ่งขาวคูณสองนะคะ เออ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 อะไรอะไรอะไร
โปรนี้นะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ หมดเขตวันที่ สิบสี่ กุมภาเท่านั้นนะคะ ไม่มีการต่ออายุโปรนะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์คือปล่อยโปรนี้อีกแค่หนึ่งวันนะคะ ช่วงนี้ใครสายตุนนะคะ รีบตุนนะคะ จะบอกว่าขาวมากๆ ผิวใสมากๆนะคะ ยังไม่ทันหมดครึ่งขวดก็รู้เรื่องเลยนะคะ เห็นผลเลยนะคะ ผิวใสตั้งแต่คืนแรกนะคะกล้ารับประกันเลยนะคะ ต้องใช้คู่กันนะคะ ซื้อไปโปรหนึ่งก่อน รับรองใช้แค่ สาม คืนติดใจแน่นอน ถ้าติดใจรีบมาซื้อมาตุนโปรโมชั่นเลยนะคะ สองชุด สาม ชุดตุนไปเลยนะคะ ใช้หมด สาม ชุดผิวเปลี่ยนชัดเจนนะคะ รับประกันนะคะ สั่งที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะ
Hello, sweet baby. You are my little.